ไปไหนอ่ะ
นี่ไงผู้กำกับ ผู้กำกับมาส่งด้วยอ่ะ กลับมาส่งด้วย เพราะว่าไม่รู้ว่า เที่ยงคืนหรือว่ามาถึงเที่ยงคืน
ต้องเช็คว่ารูปหล่อไหม
โอ้
เช็คไม่ได้มันเป็นฟิล์ม
เหรอ
โอเค Alright.
บ๊ายบาย
Bye bye.
Okay, okay.
See you, see you.
Yeah, see you next time. Okay. Next month. Okay, bye.
กุหลา
I'm gonna hold you to it. Next month. Don't come.
เจอกันแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีสมชาย
ไม่ไปส่งเหรอ
จะไปส่งไหม ตกเครื่องไง เดี๋ยวนางจะตกเครื่อง
เราแค่ไหนบาย
เราไม่ยอม
เราไม่ยอมไปเราก็ไม่อยู่มานาน
บ๊ายบาย
I love you I love you ผู้ชายทั้งประเทศ I love you ผู้ชายทั้งประเทศอะไรเรายังไม่ไปเหรอ
เรายังไม่ไปเราไป
เพราะว่านางเลย
ขอโทษขอโทษค่ะ